สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อะไร
ฮะจะให้สัมภาษณ์อะไร
ก็ สัมภาษณ์อะไรล่ะเมื่อไหร่ ให้ทดลองใช่ไหมเทสก่อนใช่ป่ะ สวัสดีครับคุณเจี๊ยบเป็นไงบ้างวันนี้ต่อยมวยเหนื่อยไหมครับ
สนุกดีค่ะครูใช่ค่ะ
สนุกนะโอเค ไม่สนุกก็ต้องมาแบบว่าต้องมาเจอ ชาวต่างชาติอะไรอย่างนี้ที่แบบว่า หน้าตาไม่ได้ดี ใช่ป่ะ
ครู
มาพูดคุย
ค่ะ ก็ดีครู
อยากเตะไหมอยากเตะไหมเวลาเห็นแล้วรู้
อ๋ออยากเตะกระสอบค่ะอยากเตะกระสอบ it's okay
เห็นเลย อุตส่าห์มาจากสมุทรปราการอยากเตะอยากแบบอยาก
ใช่ คือต้องบอกว่าเอ็นดูค่ะเพราะว่าเอ็นดูในความพยายามเพราะว่ามาไกลค่ะ หนูว่ามาใกล้ๆแต่ว่า my friend มา ไกล
My friend แล้วไกล อันนี้ my friend หรือว่าเป็น
ใช่
animal
หนูไม่ได้พูดครูพูด
อันนี้เป็น my friend ใช่ไหม
my friend ค่ะ my friend
อย่าพาไปซาฟารีนะเดี๋ยวลูกค้าตกใจ เดี๋ยวคนในซาฟารีตกใจหมดนึกว่าอ้าวเอ้ยหลุดมาได้ยังไงเนี่ยโอ้
หลายมากครูเอก
หลุดมาได้ยังไงเนี่ยโอ้ ไม่น่าเลย
มาออกกำลังกายก็ดี